แมรี่กับการผจญภัยในตลาดน้ำ เช้าวันหนึ่ง แมรี่เด็กหญิงผู้รักการผจญภัย เดินทางไปเที่ยวตลาดน้ำเป็นครั้งแรก เธอนั่งอยู่บนเรือหางยาวที่กำลังล่องไปตามลำคลองที่คดเคี้ยว รอบตัวเธอเต็มไปด้วยแม่ค้าในเรือไม้ ขายผักผลไม้ และขนมไทยนานาชนิด มะม่วงหวานๆจ้า ส้มโออร่อยอร่อยจ้า เสียงแม่ค้าเจื้อยแจ้ว แมรี่ตื่นเต้นกับสีสันของตลาดน้ำ มันดูเหมือนโลกเวทมนต์ที่ลอยอยู่บนน้ำ ขณะที่เรือล่องไป แมรี่เห็นคุณยายแม่ค้าคนหนึ่ง พยายามพายเรือให้เข้าฝั่ง แต่เรือของยายดูหนักมาก แมรี่พูดกับคนพายเรือของเธอว่า เราต้องช่วยคุณยาย เธอเอื้อมมือไป ช่วยจับเชือกและดึงเรือของคุณยายเข้าฝั่งอย่างปลอดภัย คุณยายยิ้มกว้าง ขอบใจมากเลยหนู หนูใจดีจริงๆ เพื่อเป็นการขอบคุณ คุณยายยื่นตะกร้าใส่ขนมไทยให้แมรี่ นี่คือขนมทองหยิบ ทองหยอด และฝอยทอง อร่อยมากเลยนะ แมรี่รับมาด้วยรอยยิ้ม เธอไม่ได้แค่ได้ขนมไทย แต่ยังได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นทำให้หัวใจอิ่มเอมมากกว่าสิ่งใด คติสอนใจ การช่วยเหลือผู้อื่นอาจเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดในชีวิต
One morning, a little girl who loved adventures visited the floating market for the first time. She sat on a long tail boat, floating along the winding canal. All around her were vendors in wooden boats, selling vegetables, fruits, and traditional Thai sweets. "Sweet mangoes, juicy pomelos," the vendors called out cheerfully. Mary was thrilled by the vibrant floating market.
It felt like a magical world floating on water. As the boat floated on, Mary noticed an elderly vendor struggling to paddle her boat to the riverbank. Her boat looked very heavy. Mary quickly told her boatman, "We have to help her." She reached out to grab the rope and helped pull the elderly woman's boat to the riverbank safely. Thank you so much, dear. You have a kind heart. As a thank you, the elderly vendor handed Mary a basket full of Thai desserts. These are Thong Yip, Thong Yod, and Foi Thong delicious Thai sweets, she explained. Mary took the basket with a smile. She didn't just receive Thai dessert, she learned that helping others filled the heart more than anything else. Helping others may be the most valuable gift in life. Helping others may be the most valuable gift in life.
เช้าวันหนึ่ง แมรี่เด็กหญิงผู้รักการผจญภัยเดินทางไปที่ตลาดน้ำเป็นครั้งแรก เธอนั่งอยู่บนเรือหางยาวที่กำลังล่องไปตามลำคลองที่คดเคี้ยว รอบตัวเธอ เต็มไปด้วยแม่ค้าในเรือไม้ขายผัก ผลไม้และขนมไทยนานาชนิด หวานหวานจ้าสมโอร่อยร้อยจ้า เสียงแม่ค้าเชื่อแจ้วแมรี่ตื่นเต้นกับสีสันของตลาดน้ำปังมันดูเหมือนโลกเวทมนต์ที่ลอยอยู่บนน้ำฟัง ขณะที่เรือล่องไปแมรี่เห็นคุณยายแม่ค้าคนหนึ่งพยายามพายเรือให้เข้าฝั่งแต่เรือของยายดูหนักมากแมรี่รีบพูดกับคนพายเรือของเธอว่าเราต้องช่วยคุณยาย เธอมือไปช่วยจับเชือกและดึงเรือของคุณยายเข้าฝั่งอย่างปลอดภัย คุณยายยิ้มกว้างของขอบใจมากเลยหนูหนูใจดีจริงๆก็เป็นการขอบคุณ คุณยายยื่นตะกร้าใส่ขนมไทยให้แมรี่ นี่คือขนมทองหยิบทองหยอดและฝอยทองอร่อยมากเลยนะ แมรี่รับมาด้วยรอยยิ้ม เธอไม่ได้แค่ได้ขนมไทย แต่ยังได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นทำให้หัวใจอิ่มเอมมากกว่าสิ่งใด การช่วยเหลือผู้อื่นอาจเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดในชีวิต แมรี่รับไว้ด้วยรอยยิ้ม เธอไม่ได้แค่ได้ขนมไทย แต่ยังได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นทำให้หัวใจอิ่มเอมมากกว่าสิ่งใด การช่วยเหลือผู้อื่นอาจเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดในชีวิต